สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Once Human นะครับ วันนี้เนี่ยผม จะพาไปหาแร่นะครับ แร่พวก tin อลูมิเนียม แล้วก็ อะไรอีกอะ เดี๋ยวนะผมดูก่อน บางทีผมก็ลืม มัน จะมี กล่องไหนวะเนี่ย <laughs> พอดีย้ายกล่อง อันนี้ copper อันนี้หาง่าย ส่วน เอาว่ารวมๆว่า มันเป็นแหล่งที่แบบแร่มันชุกชุมมากอะคือแบบเจอทุกแร่อะ ผมนะเจอทุกแร่ก็จะมีตัวทังสเตนนะครับที่เราจะไปหากัน ตอนแรกผมจะไปหาอลูมิเนียม แต่ผมไปเจอทังสเตนด้วย ก็เลยแบบ จะทำคลิปแบบบอกเลยกันว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ จะมีอลูมิเนียม อันไหนอลูมิเนียมอันนี้แล้วก็ทังสเตน แล้วก็ silver silver นี่หายากมาก ผมบอกเลยว่าหายากมาก silver เพราะว่า ตอนผมเจอเนี่ยบางทีเจอ แค่แบบ ก้อนสองก้อนนะอันนี้เส้นเหลืองๆเขียวๆนี่คือน่าจะเป็นมันเป็น quest นะ <laughs> คือบางทีมัน บอกให้ไปแล้วผมยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปทำอ่ะอันนี้ก็คือไซโลนะจริงๆแล้วผมลงไปรอบหนึ่งนะไซโลเนี้ยแต่ว่ามันให้ไปอีกรอบหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยผมจะไปลงไซโลแถวๆด้านบนอ่ะ ตรง ไหนเนาะ ไซโล อุ้ย เพิ่งสังเกตเห็นตรงนี้มี dungeon นะเลเวล50โผล่ขึ้นมาแต่ตอนนี้เรายังคงไปไม่ได้นะครับ เลเวลเราเพิ่งจะ29เอง แต่ว่า ผมคิดว่ามันน่าจะมีแถวนี้สักหนึ่งดันนะ อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ก็จะไปลงไซโลอ่ะไซโลตรงนี้ไซโลตรงนี้ แต่ว่าผมจะ มาพาไปดูในเรื่องของแร่นะครับ จุดของแร่ก็คือจุดของสายแร่เลยดีกว่านะ ก็คือเริ่มจากตรง เนี้ยบริเวณตั้งแต่แม่น้ำตรงนี้มานะครับ ตั้งแต่เนี่ย4922ลบ4977นะครับ เดี๋ยวเอานี้ออก แล้วก็เนี่ยตั้งแต่สะพานนี้จะเฉพาะฝั่งสะพานนี้ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่ค่อยมีนะครับ ตั้งแต่ฝั่งสะพานนี้นะครับ ยาวไปเลยครับ ยาวไปเลยแถวนี้ก็จะมีพวก tin ซะเยอะนะครับแร่ดีบุก tin นะครับแต่ตรงนี้ไป แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมาก็จะมี tin ครับมี tin กับ iron นะครับเป็นแร่เหล็ก tin กับแร่เหล็ก ยาวมาจะถึงเสา warp ตรงนี้นะครับเสา warp ตรงนี้เนี่ยจริงๆผมเคยเจอ แร่เงินอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละ ก้อนหนึ่งจริงๆเนี่ยไอ้พวกแร่หายากนะมันจะไม่ drop เป็นที่นะผมว่ามันสุ่ม drop ไปเรื่อยๆอ่ะบางทีเรากลับไปหาจุดเดิมมันไม่มีนะมันไม่เหมือนพวก tin อ่ะ tin กับ copper นี่หาง่ายมันจะ drop แบบเป็นที่เดียวเดิมซ้ำๆอ่ะถึงตรงนี้แล้วเนาะ ตรงนี้แล้วก็ยาวไป ยาวไปตรงนี้เลย แหล่งที่ผมเจออลูมิเนียมก็คือตั้งแต่ตรงนี้ บริเวณนี้นะผมจะเจออลูมิเนียม แล้วก็เป็นแร่ทังสเตน แล้วก็เหมือนเดิมครับเลาะริมน้ำมาเรื่อยๆครับเลาะจากขอบบนขอบล่างเลยตั้งแต่ตรงแถบเนี้ย เราจะเจอหมดเลยตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นทังสเตนกับ ทังสเตนกับอลูมิเนียมครับส่วนใหญ่ แล้วก็ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอพวก silver นะครับแร่เงินแล้วก็จะมีทองด้วย ทองเนี่ยผมก็คิดว่ามันหายากนะ ทองเนี่ยแต่ว่า ทองเนี่ยผมไม่แน่ใจนะมันจะเกิดที่เดิมซ้ำๆหรือเปล่าเหมือนพวก silver หรือเปล่านะก็คือยาวมาเลยนะจนถึงใต้สะพาน ยาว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 มาเลยจนถึงแบบเนี่ย เกือบถึงไซโลตรงเนี้ยคือมันมีแบบสายแร่ยาวมาตลอดเลยอะ เดี๋ยวผมขับรถวนมาถึงเนี่ยแถบเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ทังสเตนนะโซนสีส้มๆเนี่ยเป็นพื้นดินโซนสีส้มๆเป็นทังสเตนกับอลูมิเนียม ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะ ว่าหลายบางทีผมไปดูคลิปของ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศบ้างบางทีเขาบอกให้ฟาร์มตรง แถวไซโล แถวแถวโซน แถวแถวเนี้ย ไม่ใช่ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเลยแล้วกัน นี่ไซโลตรงนี้ บริเวณตรงนี้มันจะโผล่มาแบบ ก้อนสองก้อนก้อนเดียวแล้วก็หายไปเลยแบบหายากมากผมว่ามันไม่ชัวร์มันไม่สู้ตรงนี้นะผมว่าแถบนี้เลยนะทั้งแถบเลยนะตั้งแต่เนี่ยสะพานนี้ไปเลยนับแต่สะพานนี้ไปเลย ยาวไปเลย ยาวไปจนสุดตรงเนี้ย สุดนี่เลย มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ เลเวลผมมันยังไม่ถึงนะ ก็เลยแบบยังไปต่อไม่ได้ เพราะว่าปืนอะไรเราก็มันก็แค่แบบบางที tier 1เนี่ยไม่ไหวนะเลเวลแบบสัก30เนี่ยปืน tier 1เริ่มแบบ แย่แล้ว <laughs> เริ่มลำบากแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเดี๋ยวทำการ warp ไปสำคัญมากก็คือว่าไอ เสา warp นี่พยายามเปิดนะเปิดให้หมดเลยนะเสา warp เดี๋ยวผมจะไป ตรง ผมอยากเริ่มจากตรงนี้เดี๋ยวผมหาเสา warp ใกล้ๆก่อน เสา warp อ่ะอันนี้แล้วกัน แล้วเราค่อยขับมอเตอร์ไซค์มานะ โอเคเรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้มันลบไม่ได้นะไม่ต้องไปสนใจมัน เดี๋ยวผมจะพาขับมอเตอร์ไซค์ วนดูนะเอาตั้งแต่ตรง เอาเริ่มตั้งแต่ใต้สะพานตรงนี้ไปเลยดีกว่าโอเค เราลงมาแล้วเดี๋ยวจุดที่เราลงมาคือจุดนี้นะ เราเริ่มจากทินกันก่อนนะครับนี่เลย นี่ก็เป็นแหล่งฟาร์ม tin นะครับแล้วก็เหล็ก silver กับ tin เห็นไหมอันนี้ก็ tin แต่ผมพาขับรถมอเตอร์ไซค์ดูดีกว่านะเพื่อความรวดเร็ว นี่นะครับจะเจอ tin กับ silver ส่วนตัวเอ้ยไม่ใช่ silver จะเจอ tin กับ iron ส่วน silver เนี่ยมัน แบบ มันจะดูแบบยากหน่อยนะเพราะว่ามันคล้ายกับ tin มากเลยไอตัว silver อะ แถบนี้นะแถบนี้ทั้งแถบนะจะเป็น tin ซะส่วนใหญ่ ขับเลาะมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอมั่งไม่เจอมั่งนะส่วนที่มันเจอมันจะอยู่ใกล้ๆเสา warp นะครับเป็นแบบ แหล่งเลยอะเสา warp อะ คือทองเนี่ยไอตัวทองเนี่ย มันใช้ตัวขวานตีไม่ได้นะครับต้องใช้ไอตัว แยกไฟฟ้า <laughs> เรียกว่าแยกไฟฟ้าอะไรกันต้องดูดีๆนะบางทีอาจจะแบบโชคดีเฮ้ยเจอ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้น่าจะเป็น tin อาจจะเจอแร่เงินนะครับถ้าโชคดี เดี๋ยวพาขับดูนี่ใช่หมดเลยนะแต่ผมเคยเจอแบบแร่เงินมัน drop แถวเนี้ยเดี๋ยวผมขอวนๆหาดู ไม่น่าจะมีแล้วแหละ เนี่ย มีแต่แบบ tin ทั้งนั้นเลยแต่ tin น่ะถ้าเกิดว่า tin นะ ฝั่งนี้เนี่ยโซนฝั่งเนี้ย มันจะไม่ค่อยมี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบโซนเนี่ยฝั่งเนี้ยตั้งแต่ประมาณสัก เลเวล23ขึ้นไปฝั่งนู้นเนี่ย มันจะเจอเยอะมาก แล้วก็ตัว copper จะไม่ค่อยมี เนี่ยเราขับเลาะลงไปข้างล่างได้นะครับ tin หมดเลยเนี่ยแล้วก็จะมีพวกแร่เหล็ก ตรงนี้มีหมูป่าด้วยนะครับ หมูป่าเนี่ยหนังมันจะแบบให้ค่อนข้างดีอ่ะให้หนังค่อนข้างดีอ่ะ เนี่ยจะเป็นเหล็กแล้วก็เป็นทุ่งเหล็กเลยนะทุ่งเหล็กกับทิน ก็จะอยู่มันจะอยู่แบบกับเสา warp เนี่ยใกล้เสา warp ตรงเนี้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร คุ้นๆนะเนี่ยนี่เราเจอแล้วก็ silver โอ้โห หายากแล้วนี่มันจะ drop ไปตัวนี้ด้วย มันจะ drop ไอ้ตัวเนี้ย unique ตัวเนี้ยอาชีเอาไว้ขุดแร่นะ แล้วมันตัวนี้มันแบบเลเวล3ด้วยบางทีก็จับไม่ได้บางทีเลเวลเราน้อยอ่ะ เอ้ยได้แล้ว คือแบบ เปอร์เซ็นต์ที่จะเจอไอ้ตัวเนี้ยสูงมากเลยนะไอ้ unique ตัวเนี้ยถ้าแบบเจอแร่เงินนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะมีเหมือนกันแต่หายากหน่อย ถ้าไปตรงนี้ก็จะมีเหล็ก เหล็กเยอะเหล็กเยอะ แร่เหล็ก แล้วก็หมูป่า เดี๋ยว เราอย่าฟาร์มเพลินนะครับถ้าเรามาฟาร์มตรงเนี้ยแร่เราฟาร์มพวกแร่ไอหมูป่าแล้วจะขวิดเราได้โอ้ยถึงตายเลยนะไอหมูป่าเนี่ย ก็จะได้เนื้อหมูครับเนื้อหมูทำอาหารไปขายได้ โอ้ยเมื่อกี้ลูกหมูเนี่ย ก็ฝนตกหน่อยนะครับคลิปนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าเจอพวกซากรถเนี่ย ให้เก็บนะให้เช็คทุกคันเลยเพราะว่า มันจะมีของตัวหนึ่งอ่ะถ้าเลเวลต่ำๆหน่อยอ่ะคือมันต้องใช้อ่ะ คือมันหาค่อนข้างยากเลยอ่ะ แล้วผมเคยเจอแถวเนี้ยก้อนหนึ่งนะที่มันเป็น silver อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูแร่เหล็ก คือแร่เหล็กจะเยอะนะครับ ตรงนี้แร่เหล็กเหล็กชุมมาก ตรงนี้ก็เหล็ก ตรงนี้ก็เหล็ก เหล็ก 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 เหล็กหมดเลย แล้วก็จะมี ทินหรือว่าดีบุก ใช่ไหมดีบุกใช่ป่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดต่อไปนะครับ ก็ขับรถผ่านแคมป์ตรงนี้มาเลยไม่ต้องสนใจนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะไปหาอลูมิเนียมนะครับ ทางลงมันตรงไหนอะ เดี๋ยวนะผมมาผิดทางหรือเปล่า ออกจากเสาวาร์ปเสาวาร์ป อ๋อ นี่เราต้องมาตรงนี้ผิดทางจริงด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับรถลงไปเลย หรือไม่เราก็วิ่งแล้วก็ ไป <laughs> เดี๋ยวก็ไปเสกรถกันข้างล่างนะ นี่ก็มีปะปายนะครับ พวกเหล็กกับ ทินนะครับ นี่แร่เหล็กเพียบเลย นี่ก็มี copper เนี่ยคือตั้งแต่ตรง3แยก4แยก เรียกรวมๆกันว่า4แยกนี้เป็นต้นไปนะครับ ยาวไปเลยนะครับ ไอถึงจุดที่ปักหมุดไว้อะปักหมุด3กิโลอะยาวไปทางนั้นน่ะ คือมันจะเจออลูมิเนียมแล้วก็ อลูมิเนียมแล้วก็ อะไรนะ เดี๋ยวขอลงก่อน จะเจออลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เนี่ยทังสเตน อันนี้ยังใช้ขวานแบบ เลเวลตันอะ <laughs> ขวานเลเวลตันไหนทุบได้อันนี้อลูมิเนียมนะ เราเจอ1แล้ว แต่ว่าเนี่ยไอตัวทังสเตนเนี่ยมันจะแยกง่ายหน่อยว่ามันจะเป็นแหลมๆใช่ไหมแหลมๆโผล่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ทังสเตน ส่วนตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับมันจะเป็นดงมันเลยนะอลูมิเนียมเนี่ย มันใช้เยอะนะเวลาไปหลอมอะเวลาไปหลอมเตาใช้เยอะมากแล้วไม่แบบ เอาไปสักเยอะๆเลยอะอลูมิเนียมนะครับตรงนี้ เอ๊ะแล้วผมเห็นซากรถอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเอาวันหลัง เนี่ยอลูมิเนียมแล้วก็ทังสเตนนะครับเพียบเลยนะมันเป็นทุ่งมันเลย ก็มีเหล็กบ้างปะปายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่ผมเจอไอ้ แร่ทองนะโอ้ยมีบ้านอยู่ตรงนี้หลังหนึ่งด้วยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย น่าจะมาฟาร์มแร่กัน คือคิดไม่ออกมาตรงนี้ <laughs> มีทุกแร่บอกเลย ลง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  มอเตอร์ไซค์มา คือตรงนี้จะเป็นทุ่งมาเลยนะ ทุ่งอลูมิเนียมเลยนะเนี่ย ผมเคยเจอแร่ทองอยู่แถวนี้อ่ะ เดี๋ยวลองขับไปดู สักหน่อย อะไรเนี่ย ผมมาปักอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย ถ้าโชคดีเราจะเจอแร่เงินอีกก้อนหนึ่งนะ มันจะเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เนี่ย มีแต่ทางสเตน แล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยก็เพียบเลยตรงนี้นะ มันก็มีคนมาฟาร์มเนี่ย แต่ผม ในเซิร์ฟมันก็มีคนอะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนหมดอะ เขาอาจจะอยู่แบบ เลเวลสูงกว่านี้ก็ได้ อลูมิเนียม อลูมิเนียม ตรงนี้ก็อลูมิเนียม เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว ทอง ใน เรียบร้อย 1 ก้อน อุ๊ย ไปตัดทำไมนะต้นไม้ อ่ะ ทอง 1 ก้อนแล้วนะ แต่ที่หายากจริงๆมันคือ silver อะ เนี่ย มันจะแยกออกนะ ระหว่าง tin กับไอตัวอลูมิเนียม อลูมิเนียมมันจะเป็นแบบเรียบๆอ่ะ tin มันจะแหลมๆ ตรงนี้ก็เป็นถนน จอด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  จอดเช็คอ๋อไม่ได้ไม่มี โอเค ไปกันต่อครับ เหล็ก ตรงนี้มีเหล็กนะ อลูมิเนียม ผมเจอแร่ทองตั้งแต่ตรง แถวนี้ ตรงบริเวณเนี้ย นะ ทองนะ เมื่อกี้เราเจอมาก้อนหนึ่งแล้วทอง เหลืองอลามเลยทีเดียว ลองขับเลาะริมน้ำไปเรื่อยๆครับ โอ้ มีเยอะครับ เยอะมาก เยอะมาก เพราะผมเคยเจอแร่ทองอยู่แถวนี้นะ มันไม่ drop แล้วหรือเปล่า เออ พอยทองนี่ก็หายากนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแวว มีแวว ตรงโน้นไม่มีทอง เฮ้ยทองก็หายากนะผมไปเจอตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวลองขับไปอีกนะครับเผื่อ จะเจอ สำหรับแร่ทอง ทองเนี่ยมันจะสังเกตไม่ยากนะครับคือมันจะแบบส่องแสงเลยอะ ถ้าเกิดเจอนะอลูมิเนียม ทังสเตน โอ้ยดงกระบองเพชร อ๋อเราจะเจอก้อนเดียวจริงๆกันเนี่ย เฮ้ยทองเปล่าเฮ้ยนั่นไงก้อนนึง นี่ไง โอเค ไปกันต่อ คือเป็นดงอลูมิเนียมจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาขับเลาะดูไปจนเกือบสุด อีกสะพานหนึ่งเลยนะอีกสะพานหนึ่งเหรอเดี๋ยวเราถึงหรือยังอ่ะ อีกสะพานหนึ่งมันจะอยู่ตรงเนี้ย ก็มีบ้านคนอยู่แถวนี้ประปราย โอ้นี่ไงก้อนหนึ่งโอ้ยรู้สึกว่าจะเจอเยอะนะเนี่ยทองเนี่ยไม่ธรรมดา เอาเก็บทังสเตนไปด้วยอ่ะ เอาคา ทังสเตนอลูมิเนียม ฟาร์มเลยแล้วกัน อ๋อ อะไรเนี่ย เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเจอทองกี่ก้อน ไม่มี เนี่ยอลูมิเนียมเยอะมาก ถ้ามันจะเจอนะมันจะเจอแต่ตรงหินที่มันเป็นแดงๆอ่ะ เดี๋ยวเราถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้กำลังขุดทอง <laughs> ไม่เจอไม่มี ผมขับมาแบบหาแบบจนแบบน้ำมันหมดอ่ะขับสำรวจไปเรื่อยๆอ่ะ ทังสเตนทังสเตนทังสเตนอันนี้ก็ทังสเตน อันนี้อะไรไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ มีกระต่ายด้วย มันน่าจะอยู่แถบที่เป็นหินสีแบบออกเหลืองๆอย่างเงี้ยออกเหลืองๆส้มๆอย่างเงี้ย สำหรับแร่ทองนะ เฮ้ยผมว่าเราน่าจะไม่เจอแล้วแหละ เดี๋ยวผมขอหาพื้นที่วับกลับบ้านแป๊บ สวาปอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่าเรามาเปิดเฮ้ยหมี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  หมีหมีหมี เฮ้ย หมีหรือหมาเนี่ย เก็บหมาก่อน อ๋อหมานึกว่าหมีว่าทำไมมันตัวผอมๆ อู้ยัง อุ้ยแต่ว่าได้หนังเยอะนะเนี่ย ได้มาแล้วนะไปให้สุดเดี๋ยวขับเลาะดูไปเลย มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละทอง แต่เอาหายากจริงพอๆกับไอตัวแร่เงินเลยอะ แร่เงินเราเจอมาก้อนเดียวนะทองเราเจอมา2ก้อนแล้วอะ คือหายากพอๆกันเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับไปบ้านกันก่อนดีกว่า โอเคครับ เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาหลอมกันเลยนะ เฮ้ย ทำไมมันเดินไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นอิฐนะ อลูมิเนียม แต่ตัวทังสเตนเรายัง ไม่สามารถ เดี๋ยวดูก่อนนะว่า ไอตัวทังสเตนอะ มันใช้เอามาหลอมอะไร อันนี้ 2,000 น่าจะเป็นอันเนี้ยทังสเตนเนี่ย อันนี้ขวาน น่าจะหมดแล้ว ที่เหลือก็ ยังไม่อัพ มันจะได้ใช้นะตอนเวลาเราซ่อมปืนซ่อมอะไรอะเนี่ย ตัวทังสเตน แต่มันจะต้องใช้เนี่ย ไอเอซิกเนี่ย คือตอนนี้ผมกำลัง หาวิธีผลิตอยู่ เพราะว่าบางทีเก็บมามันไม่พอใช้นะ รู้สึกไอ้กรดเนี่ย จริงๆมันต้องมีเครื่องกรองอะ แล้วต้องมาผ่านเครื่องไอ้เนี่ย แต่ว่ามันต้องมาแบบ โอ้โห หลายอย่างอะ เดี๋ยวนะ คือ ผมต้องทำเนี่ย ไอ้เครื่องนี้ก่อน แต่ว่าปัญหาก็คือเนี่ย ไอ้ตัวออโต้อะไรสักอย่างเนี่ย คือมันต้องไปหาอยู่บนๆอะ ประมาณโซนเดี๋ยวนะ ประมาณแถวแถว เนี่ยเมื่อกี้เราไปเปิด เมื่อกี้เสาวาร์ปอยู่ตรงไหน อ๋อ เสาวาร์ปนี่ อ่ะ จะอยู่ในเมืองเนี้ย แล้วก็ที่ผมบอกให้เปิดท้ายรถ คันอ่ะ มันจะมีไอ้แร่ ไอ้ตัวออโต้ ไอ้นั่นอ่ะ อยู่ เนี่ยต้องไปถาม มันต้องไปหาตรงเนี้ย ต้องไปฟาร์มตรงเนี้ย เอาล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ